ต้นฉบับคลิปจาก The Sci-Fi Guy ให้เสียงภาคไทยโดยแบทแมนไม่ใช่คุณอันโดเกือบพูดว่าแบทแมนซะแล้วสิกูแบทแมน
ปล่อยของสีเดี๋ยวนี้นะวะยายที่หายแล้วมันมาแล้ว
หยุดนะเว้ยมึงคิดว่าจะหนีแบทแมนพ้นเหรอเนี่ย
จะมีพลังพิเศษอะไร
ก็รวยว่าแต่ถามทำไมเฮ้ยไอ้หมีรอบกัดคิดว่าพวกมึง
จังวะ ช่วยด้วย มันรู้ตัวได้ไงวะ
โอ้ฟรากมันมีไอ้ตัวนี้อยู่ในเกมกูได้ไงนี่มันเกมผีนะต้องชีวิตรอดจากผีสิไม่ใช่ต่อยพี่
แบทแมนทำได้เพราะแบทแมนรวย
ไอ้พวกทุนนิยม
พลังคนรวยต่างหากแบทแมนเยอะโคตรลายแม่ง เงยเข้ามาทีละโตไม่สะใจเก็บแม่งทีเดียวแล้วละกันแม่ กูรวย กูเก่งแค่นี้ก็หมดแล้วนะอะไรวะ
ยังไม่หมดเนี่ย
โอ้ยแกล้งเบรกกูวิ่งไม่รู้ขนมราคาถูกแล้วโอ้ใครแม่งเบรกแบทแมนน้องใคร
เก่งนักเหรอไอชุดแข็งขาวนี่
ย่า
ทำได้แค่นี้เองหรือ
เอ้ยยังหรอกนะเอ้ยนั่นซุปเปอร์แมน
ซูเปอร์แมนขอลายเซ็นหน่อยเอ๊ะ
เสร็จแบทแมนละหมัด fuck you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 
เอ๊ะ แม่ง หมัดโคตรอุบาท
นี่ไอ้ผู้ผีกากมาอัดสู้กับคนรวยแบทแมนต้องโดนระเบิดแน่หุ่นถูกอย่างพวกมึงก็ซื้อใหม่ตอนไหนก็ได้ไอ้พวกหุ่นกากราคาถูกเอ้ยกากของสเตนแบทแมนก็ต้องเจอบาดนี่แหละแบทแมนเอาละกลับบ้านดีกว่า
อ้าวเพื่อนกูไปไหนหมดวะเฮ้ยนั่นมันนเนี่ยงั้นปาดก่อนเลยเนี่ย มือหรือตีนที่สะกิดที่ใบหน้า
รู้โอเอโอเอไม่ร้องนะหนูไม่ร้องแล้วกูบอกอย่าร้องหนีไอ้ประตูเฮียกล้าของตีนแบทแมนแน่
แต่เฮ้ยใครวะน่า
มึงเป็นใครกล้ายืนมองแบทแมนบนที่สูงงั้นเหรอ
นี่กูเป็นใครแล้วมั้งกูทำอะไรผิดเนี่ย กูทำอะไรผิดเนี่ย
โทษทีมือมันลั่นเอาชิบหายแล้วไฟไหม้ยังโหลดร่างไม่เสร็จ อ๋อยังโหลดตัวละครไม่เสร็จอ้าวชิบหายแล้วไฟไหม้วิ่งแล้วกูชิบหายแล้วไงว่าจะแค่มาเตะก้านคอผีเผลอถล่มทั้งร้านไปซะแล้วเฮ้ยต้องใส่ได้สร้างร้านใหม่อีกรอบจะได้แบทแมนเศร้าใจจังแต่ไม่เป็นไรกูรวยกูมีตังค์สักอย่างกูจะสร้างกี่ร้านก็ได้เฮ้ยไหนๆแม่งก็เป็นแบบนี้แล้วช่วยไม่ได้งั้นเดี๋ยวเร่งให้แม่งระเบิดเร็วกว่าเดิมเลยแล้วกันเปิดเตาแก๊สมาให้หมดเลย ไหนๆก็จะทำใหม่แล้วเอาให้แม่งวินาศสันตโลไปเลยเดี๋ยวกูจะซื้อหุ่นใหม่ทั้งร้านด้วยเดี๋ยวซื้อร้านใหม่ด้วยเดี๋ยวกูจะซื้อมาทำเมืองใหม่ด้วย ตั้งชื่อร้านใหม่ว่าอะไรดีวะเอาช่างแม่งย้ายเมืองดีกว่าแบทแมน
และแล้วแบทแมนพิซซ่าก็ได้ย้ายสาขา